เห็นเป็นหมู่เลยนะครับบ้านพูน เห็นบ่ครับ อืมดอกนี้งามครับ ออกแบบร้อยออกบ่นะครับจีหน่อยบ่เห็นเลยครับ สองดอกครับโอ้ยังกินแข็งงามๆเลยนะครับ สีแดงมันเป็นดอกสีอมแดงมันเป็นเห็ดปวกไฟนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่และกับผู้เขามารับชมทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็พอกับบ่าววินผู้เดียวคือเก่านะครับในเสาร์วันอาทิตย์ที่ สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้ความตั้งใจว่าจะขึ้นเขาครับฝากเขาไปเพิ่นว่าจะไปหาเห็ดบดอีกนะครับแต่ว่า สายแล้วครับวันนี้โมงหนึ่งโมงกว่าๆแล้ว ไปก็คือสิได้กลับมาค่ำนะครับ ถึงป่าค่อนข้างรกนะครับหน้าฝน ก็เลยเข้ามาหาเบิ่งเห็ดเผิงหาข่าวให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็เริ่มต้นเข้ามาในเขตป่าโนนทองครับ ในเขตบ้านหนองแปนตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คืนกับฝนตกอยู่ครับ การสิไปหาเห็ดบดก็ ย่านเห็ดบด ถือฝนบ่งามนะครับเนาะเอาล่ะไปเบิ่งไปลุ้นเบิ่งเห็ดเผิงนำกันสิมีบ่ครับพอได้เล่มบ่มื้อนี้ครับ นะครับเข้ามาตอนเช้าบรรยากาศป่านะครับเนาะ ผมว่ามันเห็ดเผิงแล้วครับปีนี้หนีไปเบิ่งเห็ดเผิงยังครับ เห็ดเผิงดำนะครับเนาะ ตูมสวยๆเลยครับ อ่าดอกแหลกแหกหมานของเรา อย่างนี้ครับ สองดอกนะครับ อืมตูมสวยๆอยู่นะครับ นี่ก็ดอกแข็งงามเลยครับ คุณอีกดอกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงสิบหกนาทีนะครับเนาะ ย่างมาเรื่อยๆก็เห็นเรื่อยๆอยู่ด้วยครับ เพิงดำก็ได้นะครับหรือว่าเพิงทาน งามบ่ครับดอกนี้คือ อย่างงามเลยนะครับ ดอกตูมสวยๆ เห็ดเพิงนี่ก็มากฝนคือกันนะครับ ฝนกำลังตกกลางคืนนี้นะครับ สังเกตเบิ่งจากใบไม้นะครับ เปียกๆอยู่นะครับ เห็ดปวกก็ยังมีดอกเดียวคือเก่านะครับ สิบเก้ามิถุนายนนี่ก็ได้ เขินเห็ดปวกต้งน้ำฝนนะครับ เห็ดปวกดอกเดียวครับ นะครับ ดอกซ้ำเห็ดปวกจิกนี่นะครับ วิธีหากระยางหาไปศึกษาเนี่ยนี่แหละนะครับ เห็นบ่ครับนั่นเห็ดดอกเห็ดผึ้งดำครับเพราะว่า สีสันเขาคือธรรมชาติแท้ครับ เห็ดเผิงนี่มักน้ำมักซุ่มนะครับเนาะ ตัวเห็ดเผิงไข่ว่าฉันเห็นอยู่ครับไปลุ้นกันเบิ่งครับ มีอีกดอกหนึ่งครับ ตูมครับสวยๆนะครับ เห็ดหยังครับนี่ เห็ดเผิงขาลายนะครับ เบิ่งดอก ดอกขาวๆเลยครับธรรมดาดอกจะเป็นสีเข้มๆนะครับ นี่ตูมหนึ่งครับ มีห้อยห้อยถากหน่อยมากัดนะครับ อืม เห็ดเผิงไข่ครับ ดอกแรก ของมื้อนี้นะครับจะเอาได้บ่ อืมได้อยู่นะครับ เห็ดเผิงเขาครับบัด เห็ดหยังครับบัด เผิงขาลายแม่นบ่ครับ อืมดอกงามอยู่นะครับ มื้อนี้ก็ใส่การยางไปซะก่อนนะครับจึงสิพาขึ้นไปเทิงเรื่อยๆนะครับเห็ดผึ้งดำอีกนะครับเนาะ นี่แหละครับก็เอิ้นเห็ดเล่มนะครับ อย่างออกไกลกันเติบปกตินั่นหมู่เดียวเท่านั้นครับถ้าบูม กระตารุ่นกลางนี่เต็มไปเลยเลยครับแต่ว่ามื้อนี้ได้เล่มนะครับเนาะ ออกตัวสวยนะครับเสร็จๆยังอยู่ให้หน้าแล้วอ๋อทางหลังมีอีกนะครับเนาะ สามดอกด้วยครับสี่ดอกอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาสองดอกไก่นี่กันนะครับ ตัดขาเลยขางามใหม่นะครับเนาะ เห็นว่าทองงามขนาดครับ ใส่ตากันนะครับ เอาสองดอกนี่มัน ผึ่งทานผึ่งดำ อืมสีก็คือนะครับนี่ ผึ่งดำนี่แหละครับข้องแสบ นี่อีกนะครับไก่กันมานี่ครับ เอาใหม่ที่กัน อืมยังงามๆอยู่นะครับ เห็ดชนิดนี้สิบ่ค่อยเป็นลาเลยครับคันเปื่อยก็เปื่อยเลยครับ เพราะว่าลักษณะดอกเขานั้น กรอบๆนะครับนุ่มๆสมกันเลย เห็ดคือกันเลยครับ เห็ดผึ้งดำคือเก่า นี่นะครับสภาพมองสภาพไม้ครับ ใจห่มก้อหน่อยนะครับ จะมีกกสะแบงนำนะครับเนาะ หาวนไปเรื่อยๆเนี่ยนี่นะครับนี่ลีดีขนาดได้ครับนี่ แม่นแมนแล้วครับ ครับเห็ดผึ้งดำนะครับเนาะ นี่ดอกหนึ่งครับเป็นจะได้บ่ เบิ่งกันครับ เช็คสภาพแล้ว เอาไว้เป็นเสือใช่นะครับ ตามหมองตามไม้ที่เก่าได้ครับเห็ดผึ้งดำนี่ครับบ่ได้ออกทั่วไปครับ หมองได้เคยออกก็จังเขาหานะครับ ต่อไปนี่กันเป็นเสือแนวนี้คือผมบอกไล่คลิปนะ ก็จะเป็นกอเป็นโกกเลยแหละครับย่างทีลายสองดอกขึ้นไปแล้วครับจะออกอีกบัน เห็ดละโงกก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ละโงกเหลืองครับ ปล่อยเป็นเสือนะครับเนาะ มีอีกดอกหนึ่งครับ ผึ้งดำนะครับเนาะ อืมยังแข็งดีครับ น้องดำ ดอท คอม ชนิดนี้ทองสีดำเบิดเลยเลยครับนี่ นี่ครับ รสชาติดีคือกันครับ ทองมันเป็นสีเทานะครับ ครับเอาเปรียบเทียบใส่กัน นี่ชนิดหนึ่งทองจะเป็นสีเทาแต่นี่จะเป็นสีดำ แต่ว่าขานี่คล้ายกันครับ อันนะครับยับใหญ่ใส่สวยขึ้นมาหอดข้ามเต็นเลยครับ เป็นยังเขาเกินข้ามเต็นครับเพราะว่า ตะกี้เป็น หมองนกเต็นเน่าเนาะครับ อยู่ในคำพุ่นละครับคำทั้งผู้ทั้งรถจอดอยู่ เพิ่นก็เลยเอิ้นคำเต็นมาตะปูตะปูเพิ่นนะครับคำนกเต็นที่แรก เปลี่ยนมาเป็นคำเต็นครับ อ่ะไปหากันเบิ่งสิมีเห็ดหยังเนี่ยอยู่นี่ครับหยังน้อยครับบันยุงเงาเครือเครื่องนี่นะครับ เห็ดเผิงขาลายนะครับ นี่นะครับเอาเห็ดเผิงขาลายอยู่คำเต็นแล้วก็ ย่างมาเรื่อยๆก็เห็นอีกอยู่เลยครับเห็ดเผิงดำมาไม้เห็ดเผิงดำนะครับบัน นะครับ อืมขาครับ ดอกหน่อยก็มีเลยครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวสิปิดไว้นะครับ ดอกหนึ่งนะครับ นี่ชนิดทองสีเทานะครับ มีทุกดอกทุกขนาดทุกไซส์ครับทุกรุ่นนี่ครับเห็นบ่ครับเดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาให้เบิ่งนะครับ ตูมไปนะครับ อันนี้ดอกหนึ่งครับ ทองสีเทาคือเก่านะครับเนาะ นี่ขา ตันนะครับ เบิ่งทางในเนี่ยด้านในขากับความกรอบ นี่อีกตูมหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็จะมีแต่เห็ดเผิงดำนี่แหละนะครับหรือว่าเผิงทานนี่แหละนะครับเนาะ ที่ออกอยู่นะครับ เห็ดหยังครับบาน เห็ดแป้งนะครับ หรือว่าเห็ดหนาขาว อ่าหลุนเป็นเบิ่งครับกำลังสิขึ้นมาเกือบเครื่องตาแล้วนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ ขางามอยู่นะครับ แกงสิกันในน้ำอดตัวได้ครับ เอาเห็ดเพิ่งไข่นะครับบาน สองดอกครับโอ้ยังกินแข็งงามๆเลยนะครับ ปุ่นอีกดอกหนึ่งครับแม่นบ่ครับ ดอกนี้งามครับ ออกแบบร้อยออกบ่นะครับจีหน่อยบ่เห็นเลยครับ ปกติเขาจะมีจีหน่อยหลายเลยครับคือทุกคลิปนะครับ แต่ว่าคลิปมันที่ สิบเก้านี่บ่เห็นเดี๋ยวนี้นะครับ อาทิตย์ที่สิบเก้ามิถุนายนนี่ท่านเห็นจีหน่อยอยู่ร้อยออกครับ ตื่มกันไป แกงรวมกันนี่สุดยอดเลยครับเห็ดเผิงกับเห็ด แป้งหน้าขาวนี่นะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีครับไปสิพาอวยลงไปทางป่าน้องแปลกบาดนี้นะครับเนาะ ออกจากข้ามเต็นท์แล้วสิลงไปผุนครับไปเบิ่ง หลักๆเห็ดเผิงดำแล้วครับ น้ำหมองน้ำไม้ป้าครับเอานะครับตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีนะครับใช้เวลา ขี่รถลงมา ประมาณ แปดเก้า นาทีนะครับ อ่ะไปหาเบิ่งกันบัดในป่าน้องแปลกนี่ครับ เอาเห็ดเผิงดำทางนี้ก็เห็นอยู่นะครับเนาะ อืมเสียงฝาก็ห้องหึมๆอยู่ครับ ดอกหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ไม้นี่ลังเป็นสีเทาเลยนะครับเนาะ อยู่พุ่นอีกนะครับ สองดอกครับพุ่น มีแต่เห็ดชนิดนี้แล้วนะครับเห็นดอกหน่อยดอกเกิดมาอยู่ตอนนี้ครับ เพิ่งแดงข้ามก็ไปรอเบิ่งนี่ครับมองเคยออกบ่ทันเห็นอยู่นะครับ เห็นอยู่สองดอกนะครับ ต้องใส่สายตาดีๆครับหาผลครับดอกหนึ่งครับ ดำอีหลีสมชื่อครับ อืม เห็ดปวกดอกเดียวครับรีเริ่มหรือว่าครับ สีแดงมันเป็นดอกสีอมแดงมันเป็นเห็ดปวกไฟนะครับ ไม้นี่มองเห็ดผึ้งดำนี่ก็เคยออกได้ครับเห็ดปวกนี่ เบิ่งครับ ดอกที่สองนะครับ กำลังเหลื่อมว่านะครับ จิกันนะครับเนาะ นี่ครับจูมสวยๆเลยนะครับ นี่ครับมันแมนแล้วนี่ครับ เห็นเป็นหมูเลยนะครับบานพู เห็นบ่ครับ มาเก็บกันครับบาน เอาแพ็คคูสีเทาก่อนนะครับ อืมครับ อืมพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับ ฟ้ามืดมากแล้วนะครับไปเบิ่งอีกไม้หนึ่งครับ เสียเมื่อครับเดี๋ยวฝนสิห่ำนะครับเนาะ พาไปหาน้องหนึ่งนำมื้อนี้ปะครับเข้ามาไม้นี่บ่เห็นพ่อดอกนะครับ อาจจะเป็นอากาศมืดบ่จักนะครับ หรือบ่ทันออกไปครับไปพ้อกันอยู่ในบ้านมาครับให้น้องหนึ่งสรุปเฮ็ดมื้อนี้ เดี๋ยวฝนสิห่ำนะครับเนาะ เสือกันฝนก็มาอยู่ครับแต่ว่าอุปกรณ์ เกี่ยวกับการถ่ายทำนะครับสิเปียกครับ ครับมาฮอดในบ้านพอดีน้องหนึ่งกำลังกล้วยน้องกูเกิลอยู่ครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องในวันอาทิตย์ที่สิบเก้าเนาะจ้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้า
ใช่แล้วน้องกูเกิลนอนหลับปะ เออเอ๊ะอยู่พุ่นนะครับ กินนมนอนบ่
จ้า
เดี๋ยวนะครับเนาะ อ่ะไปสรุปเฮ็ดกันให้น้องไปนอนนี่แหละ อยากกินนมบ่เฮ็ดปาก อ่ะไปกลัวอีกน้องนึง นอนลุกขึ้นมาจะมากินนมก่อนเนาะจังไปนอนอีกเนาะ
จ้า นั่น
จะเอะ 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 ครับให้น้องให้น้องกูเกิลกินนมกันครับให้น้องหนึ่งปิดคลิปนะครับมื้อนี้เบิ่งเห็ดนี่ละเห็ดที่เก็บมามื้อนี้ ได้หลายเด้อครับเครื่องตาเนาะน้องหนึ่ง
จ้าเห็ดก็มีแต่ดอกงามๆอยู่เนาะจ้าพี่น้อง
เป็นเห็ดผึ้งดำส่วนมาก
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ค่ะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับอายวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าว่าน้องนึงกับอายวินสิพาไปหาหยังแหน่ไก่สิเริ่มแล้วจ้าพี่น้องไก่สิไปหาแล้วล่ะจ้า เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
นะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ให้น้องหนึ่งไปกล้วย น้องกูเกิลอีกนะครับ สำหรับคลิปวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ก็ก่อนจากกันครับ ขออวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบันดลบันดาลให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าววินวินทุกท่านนะครับจงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับร่ำรวยเงินทองอย่ามีโรคภัยมากำกายครับ สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจครับ สำหรับคลิปวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ